สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูเทคนิคการตีไข่ขาวกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใส่ cream of tartar ลงไปในไข่ขาวที่เราแยกไว้ได้เลย แล้วก็เริ่มตีนะคะ แนะนำใช้ speed ต่ำหรือ speed กลาง ไม่แนะนำให้ใช้ speed สูงในการตีเนาะ พอขึ้นฟองละเอียดเราก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ โดยแบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆ จนสังเกตว่าโฟมไข่ขาวเนี่ยละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวไข่ขาวเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นเป็นริ้วตามรอยตะกร้อแบบนี้คือริ้วเนี่ยจะค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆตามยอดนะคะ คือถ้ายอดอ่อนเนี่ยริ้วก็จะไม่ชัดมาก แต่ถ้ายอดเริ่มตั้งคือเริ่ม firm ขึ้น ริ้วก็จะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราก็ตีไปนะคะ จนได้ริ้วที่ค่อนข้างชัดเจน เราอาจจะหยุดเช็คยอดเป็นระยะสำหรับมือใหม่เนาะ ทีนี้พอวิธีการเช็คยอดเราก็ใช้หัวตีวนๆนะคะ แล้วยกขึ้นมาตรงๆค่ะ อันนี้จะเรียกว่ายอดอ่อน เหมาะสำหรับใช้ในชีสเค้ก เค้กไข่ไต้หวันนะคะ ส่วนชิฟฟ่อนเนี่ยเราจะตีให้ firm ขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะจะใช้ในการทำชิฟฟ่อนค่ะ